สวัสดีค่ะ Topsib เบียนโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกัน มีทั้งตัวที่เรารู้จักและคุ้นเคย แต่ก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่เรียกได้ว่าแปลกประหลาด หน้าตาผิดธรรมชาติ จนไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่บนโลกนี้ด้วย อย่างปลาดาวที่หน้าตาเหมือนคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ หรือกบสีดำที่ทำหน้าตาบึ้งตึงตลอดเวลา แค่นี้ก็ชวนสงสัยแล้วว่าจะมีสัตว์แปลกๆอะไรที่ชวนให้อึ้งตะลึงตึงโป๊ะอีกบ้าง ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามในคลิปนี้เลย หนอนริบบิ้น ถ้าพูดถึงหนอนแล้วหลายคนคงจะหยีออกมา เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไม่น่าเข้าใกล้ทั้งหน้าตาและที่มาเลย โดยเฉพาะถ้าเจอในอาหารแล้วก็ หรือซ้ำร้ายยังมีหนอนบางชนิดที่หน้าตาน่าสะพรึงจนไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริงๆ นั่นก็คือหนอนริบบิ้นแต่อย่าหลงไปกับชื่อเชียวล่ะ เพราะแม้ชื่อจะน่ารักน่าชัง แต่ตัวของมันนั้นตรงกันข้ามสุดๆ เพราะพวกมันมีกล้ามเนื้อสุดแปลกอยู่ภายในตัว เมื่อถึงเวลาล่าเหยื่อมันก็จะใช้วิธีการบีบร่างกายของตัวเอง และพ่นกล้ามเนื้อหน้าตาเหมือนใยออกมาจับเหยื่อ อย่างกับสัตว์ประหลาด หรือปรสิตจากต่างดาว ในภาพยนตร์ไซไฟระทึกขวัญ ดูๆไปแล้วก็แอบมีส่วนคล้ายโหมด หรือเชื้อราสยองในเกมชื่อดังที่หลายคนรู้จักอย่าง Resident Evil ยังไงอย่างนั้น ยิ่งตอนที่กล้ามเนื้อหน้าตาประหลาดถูกพ่นออกมาเกาะติดกับสิ่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นมือคนหรือสัตว์ต่างๆ มันทำราวกับว่าพยายามรวมร่างกับสิ่งนั้น เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ประหลาดในชีวิตจริงเลยล่ะ ใครได้เจอเองจังๆ คงจะสยองจนต้องกรี๊ดแน่นอน Blobfish สัตว์หลายชนิดมีหน้าตาน่ารักน่ากอดเป็นอาวุธ แต่ก็มีอีกหลายชนิดที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ไม่น่าเข้าใกล้อย่าง Blobfish ที่ได้รับการโหวตว่าเป็นปลาที่หน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลก เพราะรูปร่างที่เหมือนกับก้อนวุ้นเพลๆหยิ่ๆของมัน Blobfish อาศัยอยู่ในแถบชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย แทสมาเนีย และนิวซีแลนด์ แต่ไม่ใช่ว่าจะพบได้ทั่วไป เพราะพวกมันอาศัยอยู่ในน้ำลึก หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย เมตร โดยตอนอยู่ในน้ำลึก Blobfish ก็มีหน้าตาเหมือนปลาทั่วๆไปนี่แหละ แต่พอมันถูกดึงขึ้นมาด้านบนอย่างรวดเร็ว ภายในร่างกายของพวกมันไม่สามารถปรับแรงดันภายในได้ทันที จึงกลายสภาพเป็นก้อนยุ่นๆเละๆแบบที่เราเห็น แม้ Blobfish จะมีอัตราการเกิดที่ช้ามาก แต่มันมีอายุยาวนานอย่างเหลือเชื่อ สามารถอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปี แถมยังวางไข่ได้ทีละตั้ง หนึ่งแสน ฟอง อ๋อ ที่สำคัญคือ Blobfish ไม่มีฟัน อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะถูกมันกัดเข้าแล้วนะ ปลาสีตา กว่าจะมาถึงยุคปัจจุบัน บรรดาสิ่งมีชีวิตต่างก็ผ่านการกลายพันธุ์จนมีลักษณะเหมาะสมตามธรรมชาติมาแล้วทั้งนั้น แต่ก็มีบางสายพันธุ์ที่ได้ up level จนเกินหน้าเกินตาสายพันธุ์อื่น อุ๊ย แต่ไม่ได้หน้าตาแบบนี้หรอกนะ แต่ต้องเป็นตัวนี้เลย ปลาสีตา พวกมันมีตาโปนยื่นออกมาจากหัว และในตาแต่ละข้างก็มีลูกตาอยู่ทั้งด้านบนและด้านล่าง ทำให้มองเห็นทั้งบนผิวน้ำและใต้ทะเล ซึ่งการกลายพันธุ์นี้ก็ช่วยมันสามารถล่าอาหารได้ง่ายขึ้น แถมมันยังสามารถขึ้นไปบนโคลนริมชายฝั่งเพื่อล่อเหยื่อได้อีก อาหารของปลาสีตาเลยมีตั้งแต่สาหร่ายไปจนถึงหอยทาก แมลง และหนอน เรียกได้ว่าโกงปลาพันธุ์อื่นสุดๆ นอกจากมีสีตาแล้ว พวกมันยังมีระบบสืบพันธุ์ที่แปลกกว่าปลาทั่วไป เพราะตัวผู้และตัวเมีย แต่ละตัวจะมีอวัยวะเพศอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา ด้านใดด้านหนึ่ง เมื่อถึงเวลาจับคู่ผสมพันธุ์ ก็ต้องหาฝ่ายตรงข้ามที่เข้ากันได้ อย่างเช่นตัวเมียที่มีอวัยวะอยู่ทางขวา ก็ต้องหาตัวผู้ที่มีอวัยวะอยู่ทางด้านซ้าย เพื่อลงล็อก นี่มันยิ่งกว่าเล่นจิ๊กซอว์ซะอีก หนอนผีเสื้อขนปุย ไม่ว่าใครต่างก็ชอบเข้าของที่มีขนปุกปุยน่ารักนุ่มฟู เพราะมันน่าลูบน่าขยำเล่น แต่ที่ไม่น่าเชื่อก็คือหนอนผีเสื้อขนปุยที่เห็นอยู่นี้ แม้โดยทั่วไปแล้วหนอนผีเสื้อจะมีขนปกคลุมอยู่ตามลำตัว แต่ก็มีขนบางๆเท่านั้น ในขณะที่เจ้าตัวนี้มีขนหนาสีขาวอมเทาปกคลุมไปทั่วทั้งตัว เรียกได้ว่าถ้ามองจากด้านบนจะไม่เห็นตาหรือขาของมันเลย ดูแล้วก็คงไม่คิดว่าเป็นหนอน คงเหมือนเป็นของเล่นขนเฟืองขยับได้ซะมากกว่า แต่แม้ว่ามันจะดูน่ารักปุกปุย ชาวเท็กซัสกลับเรียกพวกมันว่างูเห่า เพราะมันอันตรายกว่าที่คิด ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเจอก็อย่าจับพวกมันด้วยมือเปล่าเด็ดขาด เพราะขนหรือจริงๆแล้ว คือหนามของมันมีพิษอันตราย พอจับแล้วจะทำให้ผิวหนังเป็นผื่นแดงปวดแสบปวดร้อน ทรมานไม่ใช่น้อย และอาจเกิดแผลมีอาการคัน บวมได้ในหลายๆจุดของร่างกาย ยิ่งถ้าใครแพ้อาจทำให้ต้องโบกมือลาโลกได้เลยทีเดียว กบฝนดำ หลายคนคงเคยได้เห็นสัตว์ที่มีหน้าตาแสดงอารมณ์ได้เหมือนกับคน อย่างจิ้งจอกตอนยิ้มดีใจ หรือแมวที่ทำหน้าเศร้าได้น่าปอบสุดๆ แต่คราวนี้เราจะไปทำความรู้จักกับสัตว์ที่ทำหน้าตาบึ้งตึงปากคว่ำตลอดเวลาแทน นั่นก็คือ กบฝนดำ ที่พบได้แต่ตามชายฝั่งทางตอนใต้ของแอฟริกาเท่านั้น กบฝนดำไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำโดยตรง แต่จะขุดรูและพึ่งความชื้นจากใต้ดินแทน ซึ่งนี่อาจจะเป็นที่มาของหน้าตาไม่สบอารมณ์ เพราะมันต้องทำงานหนักกว่ากบชนิดอื่นก็เป็นได้ แต่ข้อดีคือเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย พวกมันจะสามารถพองตัวขึ้นข่มขู่ศัตรูจะมีขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร แม้จะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถ้าถูกศัตรูคว้าตัวได้ ตัวของมันก็มีขนาดใหญ่กว่ารูทำให้ไม่โดนดึงออกไปนั่นเอง ฉลาดล้ำสุดๆ และด้วยความที่ผิวสีเกือบดำของมัน มีเม็ดเล็กๆกระจายอยู่ทั่วตัว เลยทำให้กบฝนดำมีชื่อเล่นน่ารักน่ารักอีกอย่างว่า อะโวคาโดขี้โมโห ก็ไม่รู้ว่าระหว่างกบฝนดำกับพี่กิ๊กสุวัจนี ปากใครจะคว่ำกว่ากัน หมูป่าบาบีรูซา ปกติแล้วสัตว์ในเทพนิยายก็จะมีลักษณะพิเศษกว่าสัตว์ในความเป็นจริง อย่างในโลกแพนโดรา จากภาพยนตร์ไซไฟที่น่าตื่นตาตื่นใจ อย่างอวตารก็มีสัตว์วิเศษหน้าตาแปลกๆมากมาย แต่เชื่อไหมว่ามีสัตว์ที่หน้าตาเหมือนกับหลุดออกมาจากเรื่องอวตารจริงๆอยู่ด้วย มันคือหมูป่าบาบีรูซาที่มาพร้อมกับเขี้ยวถึงสี่อัน โดยสองอันอยู่ที่ปากตามปกติทั่วไป แต่อีกสองอันจะอยู่บนหน้า นี่จึงเป็นที่มาของชื่อบาบีรูซา เพราะในภาษามาเลแปลว่ากวางหมู เขี้ยวที่คล้ายกับเขากวาง สามารถยาวได้เรื่อยๆตลอดชีวิตของมัน เหมือนกับเขากวาง ยิ่งมันยาวมากขึ้นเท่าไร มันก็จะม้วนไปทางด้านหลัง แต่ถ้าหากเขี้ยวนี้ไม่หักระหว่างที่ต่อสู้เลย ก็จะมีโอกาสที่มันจะยาวจนแทงเข้าไปในหัวของตัวมันเองได้ แต่เห็นบาร์บีรูซ่าแบบนี้แล้ว หรือว่าพวกเราเองจะเป็นชาวอวตารด้วยเหมือนกันละเนี่ย ปลาดาวช็อกโกแลตชิพ ช็อกโกแลตคือขนมหวานที่ครองใจคนทั่วโลก มันถูกนำไปเป็นส่วนผสมของขนมอื่นๆ จนเกิดเป็นของอร่อยมากมาย อย่างเช่นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพยอดฮิต ซึ่งมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่หน้าตาคล้ายขนมที่ว่านี่ นั่นคือปลาดาวช็อกโกแลตชิพ ใครอยากเห็นก็สามารถเจอพวกมันได้ตามทะเลน้ำตื้น และตามแนวปะการังอินโดแปซิฟิก แต่แม้จะดูมุงมิง พวกมันกลับไม่ได้เป็นมิตรที่ดีต่อปะการังเท่าไหร่นัก พอเมื่อโตขึ้น อาหารของพวกมันก็คือปะการังนิ่มๆ ฟองน้ำ หนอน หอย และปลาดาวตัวอื่น ดังนั้นปลาดาวช็อกโกแลตชิพจึงถูกจัดให้เป็นสัตว์ที่เหมาะกับการอยู่ในอควาเรียมมากกว่า แน่นอนว่าด้วยความน่ารักสุด cute ของมัน บางคนจึงนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ต้องจัดสภาพแวดล้อมให้ดี แท้งจะต้องมีขนาดใหญ่มากพอ รวมถึงน้ำจะต้องมีคุณภาพสูง ที่สำคัญคือต้องหาเพื่อนร่วมตู้ที่เหมาะสม เพราะมันอาจจะไม่ได้ friendly กับปลาอื่นๆในตู้สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะปูเสฉวน ปลาปักเป้า และปะการังที่จะโดนพวกมันกินหมดแน่นอน ฉลามเอพูเลต ฉลามได้ชื่อว่าเป็นนักล่าแห่งท้องทะเล เพราะการดมกลิ่นที่เฉียบคมและ skill ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วในการจู่โจมเหยื่อ แต่ใครจะเชื่อว่ายังมีฉลามสายพันธุ์หนึ่งที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่น เพราะนอกจากว่ายน้ำได้แล้ว พวกมันยังสามารถเดินได้ด้วย มันคือฉลามเอพูเลตนั่นเอง จุดเด่นของมันคงเป็นจุดสีดำใหญ่บนตัว และสามารถพบได้ในแถบชายฝั่งทางตอนใต้ของนิวกินี ไปจนถึงชายฝั่งทางตอนเหนือของออสเตรเลีย ฉลามเอพูเลตถือเป็นสัตว์ที่ไม่อันตราย ขนาดที่ว่ามีคนจับพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย ตามธรรมชาติแล้ว พวกมันจะเดินไปตามพื้นทะเล และหาอาหารตามแนวปะการัง แต่ก็สามารถเดินในบริเวณน้ำที่น้ำไม่มิดตัวมันได้โดยไม่เกยตื้น ที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นคือ มันสามารถทนต่อสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนได้ถึง สอง ชั่วโมง ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตไกลๆ มันอาจจะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่วิวัฒนาการจนขึ้นมาอยู่บนบกก็ได้นะ หมูทะเล นอกจากหมูที่หน้าตาเหมือนกับสัตว์ในภาพยนตร์เรื่องอวตารแล้ว คราวนี้ถึงตาหมูที่อยู่ในทะเลดูบ้าง แม้จะตัวเล็กไม่เหมือนหมูที่เรารู้จัก มีขนาดเพียงแค่ สี่ถึงสิบห้า เซนติเมตร แต่พวกมันก็มีชื่อว่าหมูทะเล มาจากสีตัวสีชมพู และลักษณะนิสัยที่ชอบมุดอยู่ใต้พื้นโคลนใต้ทะเล ซึ่งจริงๆ หมูทะเลถูกจัดเป็นประเภทหนึ่งของแตงกวาทะเล หรือปิ่งทะเลที่เรารู้จักกันนั่นเอง โดยพวกมันจะหาอาหารตามพื้นทะเล กินสาหร่าย สัตว์ที่ตกลงมาไปจนถึงซากสัตว์เน่าเปื่อยเป็นหลัก และแม้ว่าเมื่อเพ่งดูใกล้ๆแล้ว หน้าตาของมันจะดูคล้ายเอเลี่ยนจากนอกโลก แต่นิสัยของมันก็ตะมุตะมิ ใจดี รักสงบ ผิดกับรูปลักษณ์ภายนอกอย่างสิ้นเชิง เพราะมันยอมให้ปูปีนขึ้นมาอยู่บนตัว หรือซ่อนอยู่ภายใต้ตัวมัน เพื่อหลบหลีจากเหล่านักล่าทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้หมูทะเลจึงได้รับฉายาว่าพี่เลี้ยงเด็กแห่งท้องทะเลลึกไปคลอง หน้าไม่ให้แต่ใจรักเด็กจริงๆ มดหัวประตู เมื่อเข้าบ้านแล้วต้องไม่ลืมปิดประตู แต่ใครจะไปคิดว่าไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นที่ทำแบบนี้ ยังมีมดอีกชนิดหนึ่งที่สามารถปิดประตูบ้านของตนเองได้ มันคือมดหัวประตูที่ใช้หัวรูปร่างเหมือนกับจาน เป็นประตูที่สามารถปิดร่างเพื่อป้องกันสัตว์อื่นบุกรุก โดยพวกมันจะทำรังอยู่บนต้นไม้ขุดรูเป็นอุโมงค์ข้างใน เมื่อเสร็จธุระนอกบ้านแล้วก็สามารถปิดประตูปั้งไม่รับแขก แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวที่จะมีหัวรูปร่างพิเศษสารพัดประโยชน์แบบนี้นะ ตัวที่มีจะเป็นมดทหาร และต้องเป็นทหารที่มีเลเวลสูงอีกต่างหาก เรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะยศก็ว่าได้ และนอกจากหัวที่โดดเด่นเกินหน้าเกินตาแล้ว พวกมันยังเป็นนักกระโดดร่มมือฉมัง เจ้าพวกมดหัวประตู สามารถใช้ประโยชน์จากจานขนาดใหญ่บนหัว ร่อนลงมาจากต้นไม้ โดยควบคุมทิศทางให้ยังร่อนลงบนลำต้น ไม่ตกไปที่พื้นได้ ความสามารถเกินเบอร์จริงๆเจ้าพวกนี้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ